ฉายาอ้ายมาสี่คนจากชลบุรี โรงเรียนบ้านบึง อุตสาหกรรมนุเคราะห์ โรงเรียนนวมินทราชูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑล
เราเรียกสั้นๆว่าเป็นสตรีวิทย์พุทธมณฑลแล้วกันนะครับ
ครับ
จะได้ภาพได้เร็วๆครับมาไหมครับ
เริ่มเกมมาแล้วครับ
คะแนนแรกมาเลยครับ บ้านบึงครับ หาจังหวะอยู่ครับจะข้ามครับแล้ววางลูกนี้ปลื้มแอนวันครับ
ไปฟาวลงอีกแล้วครับ
โอ้โห
เป็น แล้วเก็บลูกแถมลงไปครับ บอลอยู่ที่ลูเบนครับ ปื้มข้ามลูกนี้เจอกับลูเบนพลิกหนึ่งทีแล้ววางบอลลงไปครับ จังหวะ spin move สวยๆครับ ปื้มข้ามลูกนี้เจอกับลูเบนพลิกหนึ่งทีแล้ววางบอลลงไปครับ จังหวะ spin move สวยๆครับ
เกมคู่ขี้นะครับคู่นี้
และคู่ต่อไปครับ
เรือเลียบคลองทวีวัฒนา
เป็นนวมินทร์ราชูทิศครับสตรีวิทยาพุทธมณฑลพบกับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
โรงเรียนนวินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑล สวนกุหลาบวิทยาลัย
ได้บอลอยู่เหลือ3วิยังไงครับขึ้นแล้วก็ลงด้วยครับวางบอลลูกนี้นำไปก่อนครับ 1-0
ปั๊มหาจังหวะอยู่ จะได้ก็ไปได้ไหมโดนปัดบอลได้แล้วโอ้โหแล้วเสียบอลให้สุกุลาครับแล้วจ่ายไขว้หลังมาจังหวะนี้สวยครับเป็นของอันป้า น้ำสี่จะเล่นแผนยังไงครับ หาเพื่อนครับให้เพื่อนมา บังทางให้หน่อยครับได้เรียกสกรีนแล้วครับแล้ว spin move ลูกนี้วางเรียบร้อยครับเป็น10-4ครับพีครับ
บอลอยู่ที่บาส บาสข้ามจังหวะนี้ให้มาขึ้นไม่ขึ้นไม่ลงแล้วก็ซ้ำไปเองครับน้องบาส
เป็น 13-5 ครับเอาชนะไปได้ 15-6 ครับ
ก็สายนี้ก็ทั้งสองทีมก็ชนะกันมาคนละครั้งนะครับ สวนกุหลาบ